ครับวันนี้คอมะระอย่าพลาดนะครับพี่ตู่จะมาบอกเคล็ดลับ ผัดมะระยังไงไม่ให้ขมนะครับกับเมนูชื่อว่ามะระ ผัดไข่กับปลาอินทรีเค็มนะครับ2อย่าง ครับทั้งไข่และปลาอินทรีเข้ากับมะระได้ดีเลยครับกับเมนูนี้นะครับเดี๋ยวทำกันครับไปครับ เอาครับมาเริ่มทำกันครับวิธีแรกของการจะทำเมนูมะระผัดไข่เนี่ยต้องดูจากมะระก่อนนะครับพี่ตู่เลือกซื้อมะระเนี่ยครับที่ลูกสีออก เขียวอ่อนๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาหั่นซอยนะครับในตรงนี้สำคัญนะหั่นซอยมะระออกเป็น2ส่วนก่อนนะครับแล้วก็ผ่า ซีกลงไปอย่างนี้ครับผ่าครึ่งนะครับของมะระออกนะครับผ่าอย่างนี้เลยนะครับ ตามพี่ตู่เลยนะครับทำเมนูนี้แล้วจะทำให้เมนูมะระของเราก็จะไม่ขมอันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะเราจะต้องเอาไส้มันออกเห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกไส้มะระเห็นไหมครับเอาช้อนเห็นไหมครับหาช้อนสั้นๆนะครับมาขูดพื้นที่ตรงนั้นออกไปนะครับเดี๋ยวตรงไส้ออกขูด ให้ถึงตรงเนื้อของมะระเห็นไหมครับต้องไล่ขูดนะครับไอ้ขาวๆนะไอ้ตัวขมเลยนะครับต้องระวังนะครับเนี่ยพี่ตู่จะไล่ขูดตรงเนี้ยให้เห็นสีเขียวของมะระอยู่นะครับอย่างนั้นละครับทำตามพี่เลยนะครับอันนี้แหละสำคัญสุดนะครับหนึ่งต้องเลือก มะระที่มีผิวสีเขียวอ่อนๆไม่เอาสีเข้มนะครับแล้วก็อวบๆนะครับลูกใหญ่ๆนะครับอย่างนี้นะครับเอาละอันนี้สำคัญนะครับทุกคนทำตามพี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะ เอาไส้ออกให้หมดก่อนนะครับ เอาละครับอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้มะระเราไม่ขมนะครับเราก็จะมาซอยหรือหั่นนะครับให้มะระเนี่ยครับ เท่ากันอย่างที่พี่ตู่กำลังหั่นออกอย่างนี้นะครับค่อยๆหั่นไปนะครับ อย่าหั่นบางมั่งหนามั่งนะครับเดี๋ยวมันจะขมแล้วมันจะสุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับการหั่นบางๆเนี่ยเพื่อให้มะระของเราที่หั่นเนี่ยมันสุกพร้อมๆกันนะครับทำตามพี่เลยนะครับค่อยๆหั่นนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวมันจะขมซะก่อนเอาละครับตามนี้เลยครับ ครับหลังจากหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ตอนนี้สำคัญสุดแล้วนะครับเราต้องเอาเกลือนะครับเด็กเกลือนะครับมาโรยนะครับ มะระที่เราหั่นซอยไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยครับโรยไปเลยนะครับอย่างเงี้ยแหละครับเยอะก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับแล้วเราก็จะมาคลุกหรือเงี้ยนะครับแบบต้องทำเบาๆนะครับเดี๋ยวมะระเราจะหักซะก่อนอีกนะครับค่อยๆคลุกเคล้าอย่างเงี้ยนะครับให้เกลือเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อมะระนะครับอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยเลยทำตามนี้อีกนะครับทำยังไงให้มะระไม่ขมก็ตามนี้เลยนะครับอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วนะครับ ครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็จะเอาน้ำเปล่านะครับมาล้างเอาเกลือออกจากมะระนะครับเพราะมิฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปผัดแล้วมันจะเค็มนะครับเอาสัก 2-3 น้ำก็ได้นะครับบางคนก็หลังจาก เอาเกลือออกแล้วก็จะเอามะระไปต้มอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มะระขมน้อยลงอีกก็ได้นะครับคนอยากกินให้มีติดขมบ้างก็ไม่ต้องเอาไปต้มต่อนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำที่อยู่ในมะระนะครับออกให้หมดนะครับอย่างเงี้ยนะครับที่ติดอยู่ใน มะระเนี่ยนะครับที่เราล้างไว้อย่างเงี้ยนะครับออกให้หมดแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำต่อนะครับตามนี้เลยครับ เอาละครับมาทำกันเลยครับมาเปิดแก๊สกันก่อนเลยนะครับแล้วก็ตั้งกระทะนะครับเดี๋ยวตั้งกระทะกันนะครับ ตั้งกระทะเลยนะครับเอาละครับ เสร็จแล้วก็พี่ตู่จะเลือกใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชก็ได้นะครับคนที่มีน้ำมันหมูก็ใช้น้ำมันหมูมีน้ำมันพืชก็ใช้น้ำมันพืชนะครับแล้วก็เอาลงกระทะตอนที่นี้เลยนะครับกระทะร้อนๆนะครับ ทำตามที่ตู่เลยครับน้ำมันไม่ต้องเยอะแล้วก็กระเทียมนะครับตอนนี้เราก็ใช้กระเทียมสับที่เราเตรียมไว้นะครับเอาตอนนี้เลยนะครับเราก็เอาลงไปผัดเข้ากับน้ำมันนะครับไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะระวังตอนนี้เดี๋ยวกระเทียมไหม้นะครับเอาประมาณนี้เลยนะครับ พี่ตู่จะผัดกระเทียมกับน้ำมันก่อนนะครับ ครับผัดกระเทียมเข้าที่แล้วพี่ตู่ก็จะใช้ไข่นะครับพี่ตู่เลือกไข่เป็ด4ฟองนะครับอย่างนี้นะครับเทลงไปตรงกลางเลยนะครับกระเทียมเนี่ยนะครับกระเทียมเรายังไม่ไหม้นะครับ สังเกตดีๆนะครับก็ อย่างนี้นะครับไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะครับพี่ตู่ไม่ต้องการให้มันไข่มันสุกนะครับค่อยๆนะครับตะล่อมตะล่อมทางนี้ศัพท์เขาเรียกว่าตะล่อมตะล่อมนะครับต้องการให้มีไข่ขาวนะครับที่เราลงไปกับไข่ แดงนะครับค่อยๆให้ไข่ขาวเริ่มสุกนะครับอย่าเพิ่งรีบคนเข้ากันนะครับมันจะไม่สวยนะครับต้องการให้เห็น ชิ้นเนื้อไข่ที่เป็นสีขาวด้วยนะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะทำให้อาหารเราน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับพี่ตู่ ใช้ไข่เป็ดเพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยสีมันจะสวยมากเห็นไหมครับสีมันออกส้มๆเห็นไหมครับขาวๆไข่ขาวก็จะสีขาวนะครับทำตามนี้นะครับค่อยๆแยกช้าๆนะครับไม่ต้องเปิดไฟแรงนะครับ ครับต่อจากนั้นก็มะระที่เราเตรียมไว้นะครับจะต้มหรือจะเอามาผัดเลยก็ได้นะครับเห็นไหมครับไข่ที่เราทอดได้ที่แล้วครับเราก็เอามา ลงทอดลงไปกับไข่แล้วนะครับลงไปเลยนะครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ผัดนะครับให้ไข่กับ มะระ เข้ากันนะครับอย่างนี้นะครับค่อยๆผัดไม่ต้องเปิดไฟแรงนะครับถ้าใครที่ ไม่ได้เอามะระไปต้มนะครับก็ผัดจนกว่ามะระจะสุกนะครับหรือถ้าใครต้มแล้วก็ผัดสักนิดหน่อยก็พอนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันหอยนะครับสักประมาณ1ช้อนโต๊ะก็พอนะครับแค่นี้1ช้อนโต๊ะนะครับประมาณนี้นะครับพี่ตู่ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับเราก็ผัดให้เข้ากันพี่ตู่ก็ไม่ได้ผัดให้มันมันมากเกินไปนะครับเพื่อสุขภาพก็ผัดแบบแห้งๆนะครับอย่างนี้ครับแล้วก็ตามด้วยนะครับน้ำตาลทรายนะครับจะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้น้ำตาลทรายนะครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ นะครับหรือถ้าใครชอบหวานก็ตามอัธยาศัยเลยนะครับพี่ตู่ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับเข้ากับน้ำมันหอยนะครับ อย่างนี้นะครับเราก็จะ ผัดให้เข้ากันนะตอนนี้เราก็ผัดมะระนะครับกับน้ำตาลแล้วพี่ตู่เอาปลาอินทรีนะครับเอามาทอดก่อนนะครับปลาอินทรีเอามาทอดนะครับมีปลาอินทรีนะครับปลาอินทรีเค็มนะครับมาทอดให้เหลืองนะครับเพื่อที่จะไป ใส่นะครับ กับมะระที่เรากำลังผัดอยู่นะครับอันนี้แหละปลาอินทรีทอดแล้วนะครับเหลืองๆนะครับมันจะทำให้รสชาติเราไม่ต้องไปใส่น้ำปลานะครับเมนูนี้ไม่ต้องใส่น้ำปลานะครับเพราะปลาอินทรีมันเค็มอยู่แล้วนะครับพอปลาอินทรีลงไป ผัดกับมะระเนี่ยปลาอินทรีจะมีความหอมแล้วก็มีความเค็มนะครับแค่นี้นะครับก็อันเป็นอันเสร็จก่อนจะเสร็จเดี๋ยวพี่ตู่ก็ใช้พริกเหลืองใครจะมีพริกเหลืองก็ได้พริกแดงก็ได้นะครับแล้วแต่จะใส่เลยนะครับหรือบางคนไม่ต้องใส่แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยว คลุกก็ 2-3 ทีแล้วก็เอาละครับไปจัดจานทานกันนะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับ